ตอนแรกก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่า
ตื่นเต้น
ไม่รู้โต
ร้องกับนักร้องอ่ะ
คือไม่รู้โตมายังไงร้อง Jingle Bell Rock ไม่ได้ครับ เราสองคนก็คือเพิ่งซ้อมมาแบบเริ่มจากเกือบศูนย์
เอาแล้วตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่ก็นั่นน่ะสิทำไมเราร้องไม่ได้
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิเพิ่งเคยฟังใช่แล้วพอร้องกับนักร้องเขาก็จะมี in-ear กันใช่ไหมเราก็แบบเอาละ น่าจะ in mouth เรานั่นแหละ
น่า
<laughs> ไปเรื่อยเลยไม่ต้องรู้เสียงตัวเองแล้วก็ร้องไป
อันนี้เป็นการร้องกับวงออร์เคสตราใหญ่ๆครั้งแรกเลยไหมครับ
โอ้ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับ
ใช่
ตื่นเต้นไหมเพราะว่าวงใหญ่มาก
ตื่นเต้นมากจริงๆครับ
กลัวกลัวเขาทุบเอา
ใช่
กลัวเขาแบบว่าไอ้น้องนี่ออกไป
เอาฝาก
แต่ถือว่าเมื่อกี้ออกมาดีเนาะ
ก็
พอใจไหมครับพอใจ
ก็พอใจครับผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ฝากเชิญชวนมาเที่ยวหน่อย
มาเที่ยว
ก็มาเที่ยวกันได้ฮะเห็นว่าเป็นต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียใช่ไหม นั่นแหละถ้าจำไม่ผิดนะ
ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับผมก็มีแสงสีเสียงมีพี่ๆมาบรรเลงเพลงนะครับ
ครับ ใช่
ฝากด้วยฮะ
ก็ อยากถ้าเกิดแบบใครที่ยังไม่รู้จะไปไหนนะครับในช่วงนี้ก็ มาได้ครับ เพราะว่ามันบรรยากาศก็ดีแล้วก็มีดนตรีด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีอาหารให้กินด้วย ถ้าเกิดจะชวนเพื่อนมามันก็น่าจะสนุกมากครับ
ครับ
ค่ะขออนุญาตถาม ล่าสุดที่ค่ายออกมาประกาศ
อ๋อ
ได้เห็นหรือยัง
จะมีการดำเนินคดี
โอ้ย ใช่เพราะผมเพิ่งเราเพิ่งเห็นกันแบบ ตอนแรกเมื่อคืนเราอยู่ด้วยกัน แล้วก็พี่เขาก็โทรมาบอกว่า เออจะมีเราจะต้องจ้างทนายหรือว่ามาทำเรื่องอะไร แต่ว่า เรื่องอะไรเราก็ไม่รู้ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเรื่องอะไรก็เหมือนจะมีคนมา
คุกคามนิดๆหน่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็เลยปล่อยให้เป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่เขาจัดการดีกว่าครับเพราะ อันเนี้ย
คืออันนี้ผมไม่รู้ผมเพิ่งรู้เมื่อเช้าแบบระหว่างเดินทางมาเลยก็เพิ่งเห็นว่าอ๋ออ่ะเขาว่าเราทำไมวะ <laughs> ก็แค่นั้นเองคือ
ใช่เราไม่เห็นไม่รู้เลยครับ
ผมไม่ได้เสพอะไรพวกนี้อยู่แล้วแบบไม่รู้ถ้ารู้ส่วนมากมันจะเป็นแบบ เอาเป็นการวิจารณ์การทำงานเราอะไรแบบวิเคราะห์มาว่าเออเราผิดตรงไหนแล้วก็มาปรับปรุงแต่ถ้าเกิด
ใช่
ออกไปทางคุกคามแบบนี้เราก็เพิ่งรู้ผมเพิ่งรู้เมื่อเช้า
ตอนที่เราเห็นข้อความที่เขาคุกคามเราอะ
ใช่
รู้สึกไงบ้าง
คือ
เออ
จริงๆผมยังไม่เห็นเลยครับตอนนี้ ใช่ใช่เพราะว่าพี่อาจจะแบบไม่ได้อยากให้ดู แต่ว่าให้เขาไปแบบตัดสินเอาว่าเราก็สามารถทำเต็มที่ในด้านกฎหมายที่เราทำได้ครับ แต่ว่าเรื่องข้อความอะไรเงี้ยผมยังไม่เห็นเลยครับ
อืม
อย่างก่อนดำเนินคดีเขาได้ผู้จัดการเราได้มาปรึกษาเราได้มาคุยกับเราก่อน
ใช่ครับมาเขาบอกว่าเขาพูดเลยว่าคือเดี๋ยวพี่จะจ้างทนายนะมาทำเรื่องนี้เพราะว่ามีคนคุกคามพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ผมก็เลยบอกว่าถ้าพี่คิดไงให้พี่ทำเลยว่าให้พี่วิเคราะห์เอาเลย
ก็มันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะเนาะผมว่าใช่
ใช่ครับ
คือแต่เขาไม่เคยมาคุกคามที่ขั้น
ตัวหรืออะไรเงี้ย
ส่งมาโดยตรงตัวหรือแบบ
ไดเรกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่มีแค่ใน
ไม่รู้สิเพราะว่าคือส่งไหมผมไม่รู้เพราะว่าปกติก็มีคนส่งมาเรื่อยๆแล้วเงี้ยเราก็ไล่ดูเท่าที่เราทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าผมเอาเป็นว่าผมยังไม่เจอเขาก็น่าจะยังไม่มีก่อนแล้วกันใช่
เขา
เรา
ครับผม
บอกไหมคะว่าหลังจากนี้จะดำเนินคดียังไงอะไรยังไงจัดการยังไงต่อไปอ่ะ
อันนี้ ไม่
ก็ผมว่าปล่อยไปทางผู้ใหญ่เขาจัดการทั้งหมด
ใช่อันนี้
เขา
เลย
ยังไม่
ยังไม่ได้มาแจ้งในรายละเอียด
ใช่
ยังเลยครับ
เพราะว่าใช่เพราะว่า ผมว่าเราเวลารู้อะไรพวกนี้มันก็จะยิ่งเครียดในการทำงานอะไรเงี้ยทำงานก็เอาให้พ้นไปวันๆก่อนอะไรเงี้ย <laughs> แบบว่า แบบไอพวกเรื่อง ไอพวกเรื่องแบบนี้ก็ให้ผู้ใหญ่เขาจัดการใช่
วันเนี้ยอย่าง Jingle Bell Rock อะ
ใช่จริงๆผมให้พ้นไปวันจริงผมว่า
ตั้งแต่เช้าครับคือ เราท่องตั้งแต่
แล้วคือตอน run through กับพวกนักร้องผมร้องผิดด้วยแบบเอาแล้วแย่แล้ว
เมื่อกี้ลงผิดเหรอ
ก็เลย
อ้าวไม่บอก
ได้ เห็นไหม
ไม่บอก
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนจะผิดไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่ผิด
ไม่มีอ่ะแสดงว่าไม่ผิด
แต่ไม่ผิดถ้าเกิดไม่รู้คือไม่ผิด
แปลว่าในส่วนของตรงเนี้ยคือเราให้ผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินใจ
มัน
<laughs> ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
ในส่วนของพวกเราเองมันรู้สึกยังไงที่คนที่เขาอาจมาคุกคามเราอาจจะชอบเราก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
คือเขา crazy เรา
ไม่
เขาอาจจะแบบ
มาก
เขาอาจจะคลั่งเราไงเซ็กซี่
อ๋อ
คลั่งเรามากๆแล้ว
แบบชอบ
ความ
แต่ว่าจะต้องมีเรื่องกับเขาจริง
อ๋อเป็นรูปแบบใหม่ใช่ไหม
อืม
เผื่อ
ๆยัง
อ๋อ
ได้
ไงลูก
เขาด่าเพราะเขารักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อเผื่ อจะได้จดจำหรือเปล่าอ๋อเฮ้ยอ่ะก็อาจจะเป็นไหมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เลยแ
จำไหมล่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมาด่าเพราะว่าเกลียดเรา
ต่ก็
ผมว่ามันไม่ได้อะไรถ้าเกิดเราไปให้ความสนใจก็อยากจะบอกทุกคนว่า ปล่อยผ่านได้เพราะว่าถ้าเกิดไปให้ค่ามากเกินไปมันจะกลายเป็นสิ่งสำคัญแล้วเราจะเชื่อว่าในสังคมมันทำอย่างเงี้ยแล้วมันอาจจะถูก
อือฮึ อ่า
ต้องทำให้เขาเชื่อว่าสิ่งแบบเนี้ยไม่ควร การคุกคามคนอื่นแต่ว่าการวิจารณ์อะไรเงี้ยสามารถทำได้
อืมคือแปลว่าคือในส่วนของเราอ่ะเราให้วิพากษ์วิจารณ์เราได้แต่แค่ถ้าไม่ต้องไม่ถึงขั้นที่รุนแรงมากถึงขนาดที่
ครับแต่ว่า
ใช่ไหมคะ
ก็คือถ้าเป็นคำด่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่สนใจครับ ใช่
วิจารณ์อ่ะชอบนะเพราะว่ามันได้เห็นว่าแบบเขาวิเคราะห์อะไรยังไงอย่างเงี้ยมันได้แบบปรับตัวถูกแต่ ถ้าวิจารณ์ไปทางด่าก็เอ๊ะ
ถ้าด่าเราก็
ก็ตีความไม่ออกว่าด่าแล้วมันจะสื่ออะไรไงใช่ไหม
อืม แล้วสองคนรับมือยังไงกับเรื่องพวกนี้เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เนาะมันอาจจะมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกครับยังไม่รู้เลยเนี่ยจริงๆจริงๆแล้ว
ใช่ <laughs> วิธีรับมือคือเราไม่รู้
ยังไม่รู้เลยครับ
ๆแล้ววันนี้เรามีภูมิคุ้มกันยังไม่ต้องเข้าวัดแล้วเนอะหรือว่ายังไง
ใช่ก็มีก็ภูมิกันในระดับ
ใส่ฟ้า
ใช่เริ่มแล้วครับ
หนึ่งนะใช่แล้วก็แบบที่ผ่านๆมาก็ได้เป็นบทเรียนต่างๆก็ได้รู้นะก็
ก็
มันก็ชินขึ้นแหละถ้าว่าตรง
เหมือน เก็บเวล
เก็บ
ประมาณนั้นนะครับฟาร์ม
คือตอนนี้คือมองผ่านเหรอหรือว่าใช้วิธีอะไร
ๆคือ
คือไม่
อ่ะถ้าเป็นเรื่องเนี้ย
อืม
คือพอผมได้รู้แล้วก็เลยแบบว่าแต่ก็ยังไม่ได้คิดเพราะว่าเรามาทำงานเนี่ยเพราะว่าเพิ่งรู้เมื่อเช้าใช่แต่ก็มา คิดคิดดูแล้วแบบเท่าที่อ่านคำที่เขาพิมพ์มามันก็ดูจะไม่ออกไปทางไม่ชอบมากกว่าใช่ไหมไม่ได้แบบวิเคราะห์ว่าเราผิดตรงไหน
อืม
คือมาถึงกับใส่ใส่ใส่เลยก็ เออมันก็ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรกับเราได้อะไรเงี้ยก็ปล่อยเขาไป